ทำเอา FC คอหวยฮือฮาไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงๆ สำหรับซิงเกิล ลูกทุ่งเลขท้ายที่ 3 หนุ่ม RSF ไรอัล ซัน ฟอร์ม ft. หม่ำ จ๊กมก ค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ที่ปล่อยไปไม่นานจ่อล้านวิวแตกเร็วๆนี้ ล่าสุดปรากฏว่า ใน MV ช็อตที่ หม่ำ จ๊กมก ชี้ตัวเลข 3 ตัวคือ 564 และโชว์ล็อตเตอรี่เลขท้าย 92 นั้นตรงเผงกับลอตเตอรี่งวด 17 มกราคม 66 และงวด 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ ถือว่าบอสหม่ำให้โชค ออกตรง 2 งวดซ้อนยวแอดมินเพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดโพสต์รูปแคปชั่นว่า ปังไม่ไหวจริงๆ แม่จ๋า MV ลูกทุ่งเลขท้ายบอสหม่ำ ให้โชคอีกแล้วจ้า 2 งวดติดๆ กันไปลอยรวยรัวรัวงวดที่แล้ว 564 ชุดที่บอสหม่ำใส่ใน MV งวดนี้ 92 ลองตามทุกงวดไปก็ได้รวยสมใจแล้วนะจ้า ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยค่ะ งวดหน้าเลขอะไรดีนะ อย่าลืมไปตีความตัวเลขกันใน MV ลูกทุ่งเลขท้ายนะจ้า หลายคนเสียดายที่ไม่ได้ตามซื้อแต่งวดหน้ายังมี เล็งให้ดีๆก็แล้วกันบอสหม่ำจัดหนักจริงๆเซียยุ้งเขาลูกทุ่งเขาเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับหนึ่งลูกทุ่งเลขไรอัล ซัน ฟอร์ม